โอม โอละนอ ละเมืองเอ๋ยเมืองอุดรบอนอูเขาอูน้ำ หมอลำเสริมอยู่กำเขตทินบ้านหัวขัวอำเภอกุดจับเขตทินดินอุดม ไปหาผมเด้อคุณอยากได้หมอลำมวน มาสวน ฟอน โอ้ย นอ ลาเอ้ยสวยแล้ว ละแม่นว่าหรือนางเมืองอุดรใครมาแข่งทุกแห่งบ่มีเหลือบ้านนาเกือน้องเล็กหมากไม้ไล่แท่บ้านทองแดน้องขวกน้องสวรรค์น้องคุณคุณอีหยังสิหูหาเว้าว่าไปฮอดหนองใสรวมซ้ำหนองบูรำลำหลวงบ้านเชียงพินห้วยหลวงบ้านท่าตุ่มเก่าน้อยลายลอยหมู่มันอุดรนั่นแต่คนบ่มีเมืองเอิ้นว่าหนองนาเกือทงบ้านเด็กหรือว่าบ้านหมากแข่งพันว่าแต่เข้าก่อนใหญ่ประมาณ8 อุ้มพ้นตุ่มอยู่ไพ่ตนนั่นได้องค์ลาดราชาพระญาของเมืองเล่ามาแต่งเป็นกองตุ่มเอาหนังหนาข้าหุ่มกันในตำราเพิ่นว่ามีซ้ำหน้าแต่งไว้สมัยผุนหุ่นหลังยักมันมาอยู่ยังอาศัยจึงสักขาให้หาหญิงพันนั่งมาแลกตัดลำใหม่จังหาหญิงได้พ่อควรถูกอย่างจังได้ซื้อกองนั่งเอาผู้หญิงแลกไว้ได้ตัดไม่แต่งกองเสร็จแล้วเอาไปห้องสัตนาคเวียงจันทร์จังมีความสำคัญต่อมาเดี๋ยวนี้บัดสิบเป็นท่านี้แม่นกลมรอพระจักสั่งว่างกันท่านแต่งต่อมาแข่งกะสั่งอารามกวงก่อกวมทำเป็นโบสถ์ก่อไว้โตเก่าของมันเป็นสถานสำคัญวัดวากุนเกลือไปอยู่ทั้งทิศเนี่ยก็จังสิมองเห็นป่ายงามตาดูสะอาดสื่อวัดสิมมาว่าเจริญธรรมคำสพสงฆ์เข้าอยู่คอง ส่วนน้องเล็กต้องว่ามาแต่ห้องมาไฟใหญ่เล่าเล็กของผาแดงมาตกเราเป็นหนองกวงส่วนว่าหนองขอนขวกกับหนองบูนักลมนักแม่นแปลงเพศผู้เป็นคือดำดังคอนนาคมันเป็นเพศผู้เป็นคือดังดาดคอนท่านนาลีรัดตอนเป่งหมูฟุ้งพานส่วนราบนั้นรัดตอนเป่งหมูฟุ้งพานบ้านกงพานแม่นพานกงธนูยิงนาทั้งพานซ้อนพันงูพานทันนั่นแม่นพานกระหอกนอแต่ข้าวจีสื่อมันนำของนั่นแม่นของใหญ่รุดมือตกลงเป็นลำทานต่อมาเดี๋ยวนี้หวยน้ำของกองสีตกลงไปเป็นหวยหลุดลงนางไอหวยน้ำของกองสีตกลงไปเป็นหวยหลุดมือนางไอมามันเต้นบักใหญ่บักสามลมใส่พื้นได้เป็นหวยต่อมายังอยู่อีกข้างหน้าหวยสีวาลักนางนั่นบอนหน้าชี้ลัดในแกนั่งลงใดเหลือแต่แหวนนั่งไว้ข้ามือเจ้าเบานาคมันเสาผ้าเปียงลงไตดังการดอนแก้วนั่นแม่ยิ่งแก่ผัวไต่บ่ได้กินมั่งสังเพิ่นบ่ปันไปให้ก็เลยเหลือดอนไว้จำเอาไว้ในมีไหลแก่หมู่บ้านไหลเรื่องหมู่มันมีไหลแก่หมู่บ้านไหลเรื่องหมู่มันน้ำคลองนั่นไม่คลองใหญ่รุด บ่ได้ดอกผมหลง ละเมืองเอ้ยเมืองอุดรบอนอูเขาอูน้ำ หมอลำเสริมอยู่กำเขตทินดินอุดม ไปหาผมเด้อคุณอยากได้หมอลำมวน มาสวน ฟอน โอ้ย น้อ ลาเอ้ย สวยแล้ว ละแม่นว่าดื้อนั่งเมืองอุดรใครมาแข่งถูกแห่งบ่มีเหลือบ้านนาเกลือน้องเล็กหมากไม้ลายแท่บ้านท้องเดให้น้องขวงกับน้องสวัสดิ์น้องคุณคุณอีหยังสิหูหาว่าว่าไปฮอดหนองใสร่วมซ้ำหนองหมูน้ำลำลวงบ้านเสียงพินห้วยหลวงบ้านท่าตุ่มเก้าน้อยลายลอยหมูมันอุดรนั้นแต่กลไว้มือเมืองเอิ้นว่าหนองนาเกลือทงบ้านเด็กหรือว่าบ้านหมากแข่งพันว่าแต่เข้าควันใหญ่ประมาณ8อุ้มพ้นตุ่มอยู่ไพ่ตอนนั่นได้องค์ลาดราชาพระยาของเมืองเรามาแต่งเป็นกองตุ่มเอาหนังหนาข้าหุ่มกันในตำราเพิ่นว่ามีซ้ำหน้าแต่งไว้สมัยพุ่นหุ่นหลังยักมันมาอยู่ยังอาศัยจริงสักขา ให้หาหญิงพันนางมาเล็กตัดลำใหม่จังหาหญิงใดพ่อควรทุกอย่างจังได้ซื้อกองนั่งเอาผู้หญิงแลกไว้ได้ตัดไม่แต่งโกงเสร็จแล้วเอาไปห้องสตนาคเวียงจันทน์ยังมีความสำคัญต่อมาเดี๋ยวนี้บัดสิเป็นท่านี้แม่นกลมรวมว่าจักสั่งว่างกันท่านแต่งต่อมาแข่งกะสั่งอารามกวงก่อกวมทำเป็นโบสถ์ก่อไว้โตเก่าของมันเป็นสถานสำคัญวัดวากุนเกลือไปอยู่ทั้งทิศเหนือก็จังสิมองเห็นใบงามตาดูสะอาดสื่อวัดสิมมาวัดเจริญคำเผาพระสงฆ์เข้าอยู่คองส่วนน้องเล็กต้องว่ามาแต่ห้อมไฟใหญ่เล่าเล็กของผ้าแดงมาตกเราเป็นหนองกวงส่วนว่าหนองขนขวกระดองบูนักลมนาคแม่นแปลงเพศผู้เป็นคือดำดังขอนนาคมันมาลัดตอนมั่งแผ่นธรณีก็เพาะจินพังขี้กะหอกเขาคือไฟแขนทั้งขอคำพร้อมมาเมืองเขาพานเลยหล่มเป็นน้องหันนาคมันบูแผ่นพื้นแห่งเมืองหล่มจุ่มโจมบาดนี้ยังบ่มอมสิเว้าเรื่องน้องหันบาดนี้ยังบ่มอมสิเว้าเรื่องน้องบูนาคมาบูเป็นน้องโททะลังแผ่นพื้นกลายเป็นผืนหนห้อง หนห้องน้องไข่เพิ่นว่าน้องหันเพิ่นว่าจำไว้หน้าพี่น้องจำไว้อย่าหลงสมพ่อควรส่วนได้ไว้นวลแน่นวลน้อง